เดิมทีหลวงพ่อกรตอนยังไม่ได้บวช เป็นนักเลงอันธพาลในระแวกชุมชน ย่านสถานีรถไฟบุรีรัมย์ ต่อมาปลงตกออกบวชที่วัดหนองม่วงจังหวัดเดียวกัน บวชนาน2 พรรษา ท่องบทสวดมนต์ไม่ได้เลยสักบทเดียว สมภารเจ้าวัดเรียกไปตำหนิ เกิดน้อยใจขึ้นมา เลยกราบลาเจ้าอาวาสท่องธุดงค์เดี่ยว อธิษฐานสละตาย ตั้งแต่ก้าวแรกที่พ้นซุ้มประตูวัด ดุ่มเดินไปยังทิศเหนือนานเป็นเดือนๆจนถึงดงดิบในเขตเพชรบูรณ์ ซึ่งห้อมล้อมไปด้วยภูเขา ในถ้ำเชิงเขา มีหลวงปู่ผู้เฒ่ารูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ท่ามกลางบรรยากาศน่าสะพรึง มีเสียงเจ้าป่าคำรนกระหึ่ม แสดงว่าหลวงปู่ต้องมีอะไรดีๆ